ในโซนอาหารอาหารเยอะและที่สำคัญนอกจากจะกินได้แบบบุฟเฟ่ต์แล้ว เบียร์สดสาเก โชจู วิสกี้ ไวน์แชมเปญดื่มไม่อั้นทุกอย่าง ห้องนอนทุกคนดูนี่
ความมาก
ใหญ่มาก
ใหญ่จริงๆ
ใครอยากได้ที่พักดีๆ ห้องใหญ่ อาหารดี ดื่มไม่อั้น ออนเซ็นหรู แต่ราคาไม่แพง
どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
กินอยู่ดี はいはい
วันนี้นะคะเรามีที่พัก
はいよ
บรรยากาศดีและคุ้มมาก
ฟรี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 よ
เรียกว่าใครอยากได้ที่พักดีๆ ห้องใหญ่ อาหารดี ดื่มไม่อั้น ออนเซ็นหรู แต่ราคาไม่แพง เตรียมตัวดูได้เลยเพราะที่นี่เราคัดมาแล้วจ้า
行きましょう。
มาเริ่มจากโซนแรกกันก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่เรียกว่าตั้งแต่ก่อนเช็คอิน เพราะโรงแรมนี้นะคะเช็คอินได้ตั้งแต่บ่าย 3แต่ว่าตั้งแต่บ่าย 2จนถึง4ทุ่มตรงชั้นล็อบบี้นะคะ นี่เลยเป็นเหมือนมีบาร์หรูนั่นเองนะคะ แต่ว่าไม่ได้หรูอย่างเดียว เป็นเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไฮบอลนะคะ เบียร์รวมถึงจะมีพวก juice ต่างๆ แล้วก็กาแฟ และยังมีขนมมีถั่วต่างๆ และมีไอศครีม กินได้ ดื่มได้ ไม่อั้นนะคะ เริ่มอะไรดีล่ะ
ไม่เยอะ
อันนี้คือเบียร์
เบียร์
นี่เป็นเบียร์สดนะคะ เธอคิดดู ขนาดยังไม่เช็คอินก็ดื่มได้เลย
แม่
อะไรเนี่ย
วันนี้ไม่ขับรถแล้ว
มาพักที่นี่อะไรจะคุ้มขนาดนี้ นี่คือความคุ้มอย่างแรก คำปา
乾杯
ย สบายมากนะคะ ตรงนี้สวยมาก
สวยนะ
ตรงที่ชั้นล็อบบี้นะคะ นอกจากเครื่องดื่มขนมแล้วนะคะ ยังมีโซนแบบว่าให้นั่งชิลๆสบายๆ บอกเลยว่าโรงแรมนี้หรูหรามาก หรูตั้งแต่ล็อบบี้ตั้งแต่เข้ามาเลย รับรองว่านี่ขนาดความคุ้มค่าแรกยังดีขนาดนี้ เป็นโรงแรมที่เหมาะกับการพักผ่อนมากเลยเนาะ เก่งมากเลยเนาะ กินอยู่ดีเนี่ยมันก็ช่างจะหามาได้
<laughs>
<laughs> แต่ไม่ได้มีเท่านี้จ้ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต่อ ขอพักผ่อนก่อน
はいよ。
หลังจากที่พาดูแล้วไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนดูห้องและดูนี่ทางเข้า
ความมาก
กว้างมาก อันนี้แบบเป็นพื้นที่ดูสิกระเป๋าเราอะจะอยู่แบบสบายๆนั่นเองนะคะเดี๋ยวจะพาดูทุกมุมของห้องนี้เริ่มจากเวลาเข้ามาแล้วนี่เลยจ้ะ
ねสบายมาก
จะมีน้ำเปล่าให้ด้วย
ให้โย
ดีมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ โรงแรมที่ญี่ปุ่นหลายที่ไม่มีน้ำเปล่าให้แล้วนะคะแต่ที่นี่ก็ยังมีให้
ねมีเยอะ
แล้วก็มีกาต้มน้ำร้อนมีชาอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เอาจริงกิ๊กก็ชอบออกกำลังกาย ตรงนี้มีกระจกออกกำลังกายได้เลย
โอ้
สบายมาก
สบายมาก
เสร็จแล้วขวามือของทุกคนเข้ามาตรงนี้ จะเป็นโซนอ่างล้างหน้าซึ่งเห็นไหม จะมีทั้งหมด2อ่างนั่นเองนะคะ
อ๋อจริงเหรออ่ะสุดยอด
นี่เห็นไหมมี2 อ่างแล้วเขาจะแบ่งอันนี้เป็นโซนอาบน้ำห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำแบ่งเป็นสัดส่วนไว้ให้เรียบร้อยเห็นปะมีประตูกั้นได้ด้วย
อืม
แต่ว่ายังไม่หมด
ดีมาก
เข้าสู่โซนห้องนอนทุกคนดูนี่
โอ้โหกว้างมาก
ใหญ่มาก
ใหญ่จริง
ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเองนะคะสังเกตจากพื้นจะเป็นพื้นเสื่อทาตามิ
ๆเน่
คราวนี้เวลาที่เป็นพื้นเสื่อทาตามิแน่นอนทุกคนจะไม่มีเตียงนั่นเองนะคะแต่ว่าจะเป็นฟูต้งก็คือที่นอนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะแต่มาถึงญี่ปุ่นอะอยากให้นอนสไตล์ญี่ปุ่นเพราะว่าสบายมากและใครกลัวปวดหลังไม่ต้องนะคะเพราะว่าการนอนฟูต้งนอนเสื่อทาตามิเนี่ยจะช่วยแก้ปวดหลังปวดเอวได้นั่นเองนะคะ
เน่ เน่ สบายจริง
อันนี้ถือว่าดีมากแล้วก็นี่มีเครื่องกรองอากาศได้ให้เรียบร้อยเลยแต่มากไปกว่านั้นห้องนี้ว่ากว้างแล้วยังไม่หมด
ๆว้าว
อารมณ์แบบว่ายังมี ห้องจิบชมวิวเอากาแฟเอาน้ำชาจะมานั่งตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ดูวิวชมบรรยากาศได้นั่นเองนะคะ
เนี่ย ตอนเช้าคิดไม่ตรงแล้วก็มิชดื่มกาแฟที่นี่
จ้าไม่ตื่นเธอก็มาดื่มของเธอคนเดียวสิเธอจะบอกคนอื่นทำไมล่ะ
อืม เอ้า
ไปแต่ว่ายังไม่หมดจ้าเวลาที่แบบว่าทะเลาะกันกับมิจิแยกกันนอนกันไปเลยก็จะมีอีกหนึ่งห้องนั่นเองนะคะ
สุดยอด
ก็จะเป็นห้องนี้อันนี้จะเป็นห้องสไตล์ญี่ปุ่นเสื่อทาตามิเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น
อีกหนึ่งห้อง
ถ้าอยู่กับมิจิแล้วห้องใหญ่ขนาดนี้ถ้าแบบคุยกันไม่ถูกคอก็แยกกันนอนจบจบสิ้นสิ้นไปไม่ใช่จริงๆห้องนี้นะคะมันเหมาะกับการที่
ขอโทษ
ทำไม
ขอโทษ
ขอโทษ
นอนด้วยกัน
นี่ปากดีไง
นอนด้วยกันหน่อย
นี่แหละคนปากดีอะไรอย่างเงี้ยเลย
สาธุ
<laughs> ปากดีในรีวิวแยกกันนอนเลยบอกคนดูชัดเจนมีห้องแล้วต้องใช้ให้ครบไงมิจิอยากมีเรื่องกับฉันเธอมานอนห้องเล็กด้วยนะฉันไม่ยอมนอนห้องเล็ก
ไม่ใช่ที่นี่วางห้อง
โอ้โห
สุดเคสแล้วก็นอนด้วยกัน
จริงๆนะคะห้องนี้ก็เหมาะกับหมู่เพื่อนหรือว่าครอบครัวนั่นเองนะคะถือว่าใหญ่มาก
เนี่ย ใหญ่มากจริงๆ
แต่ดีตรงที่แบบเขาจะมีประตูอย่างเงี้ยเปิดปิดแบ่งเป็นสัดส่วนหมดเลยนะคะทุกห้องเลยเนี่ยห้องเนี้ยปิดก็ได้
โอ้
แล้วไปออกฝั่งนู้น
<laughs>
ก็จะมีประมาณนี้จริงๆก็ห้องก็ถือว่าใหญ่มากแล้วก็ระเบียงเนี่ยใหญ่มากเช่นเดียวกันแต่ว่าให้ดูแบบ
เนี่ย
ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าโรงแรมนี้ความคุ้มยังไม่หมดค่ะเมื่อกี้เนี่ยตรง reception มีเล้าแล้วใช่ไหมแต่ที่นี่ไม่ได้มีเล้าเดียวนะคะมีถึง3เล้ากันเลยทีเดียว
โอ้โห
โอ้จะกินยังไงเนี่ย แย่เลย ไม่ได้อยากดื่มเลยเนี่ยแต่ช่วยไม่ได้เนาะต้องรีวิวทุกคนดูนะคะ
เนี่ยช่วยไม่ได้ตัวเต็มหมู่บ้าน
ไปอีกอันนึงดีกว่าเนาะไม่อยากดื่มเลยจริงๆ
แต่อยากจะเปลี่ยนเสื้อ
เปลี่ยนเสื้อก่อนเนาะ
ใช่
จ้ะไปเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อไปใส่ชุดยูกะตะก่อนค่ะ
ยัง
ไปค่ะทุกคนมาสู่เราที่สองนั่นเองนะคะบรรยากาศสวยมา
สวยมาก
ก มีความแบบหรูหรา เดินเข้ามาเรานี้นะคะจะเหมาะกับการที่แบบใครอยากมาชิลมากเพราะว่าจะมีพวกกาแฟ แล้วก็น้ำชานะคะแต่โซนที่นั่งสวยมากเลยเนาะ
เนี่ยสวยมาก
บรรยากาศดีมีสวนญี่ปุ่นด้วยนะคะ ไปไหนมิจิ
ไปนัว
มีนวดด้วยเหรอ
นัว
เสียเงินไหม
คิดว่าฟรี
คิดว่าฟรี ไหนเอ่ย อ๋อมีเก้าอี้นวดอยู่ตรงนี้ โหหรูหรามาก
ดีมาก
แล้วดูวิวทุกคนดูนี่บรรยากาศดีมาก เป็นไงสบายไหมมิจิ
สบายมาก
โอ้โหทุกคนดู เหมือนอยู่ในยานอวกาศอะดูนี่ มันอันนี้ได้ด้วยนะเธอ เป็นแบบ privacy อะเธอปิด ทุกคนดูนี่
おやすみなさい。
เหมือนกำลังอันนี้อยู่ไหมอบไอน้ำผม
กิ๊กนวดอยู่ไม่ไปลาวน์ดีกว่า
จะไปไหน
ลาวน์
ไปดื่มไง
ไม่ใช่
กิ๊กนวดก่อนกำลังสบายมาก เดี๋ยวจะอบไอน้ำด้วยเนี่ย มาเข้าสู่อาหารค่ำนะคะอยากจะบอกว่าห้องสวยและอลังการมากเปิดเข้ามาจะเจอกับโซนซาชิมิ น่ากินมาก แล้วเนี่ยรอบตัวเราเป็นโซนอาหารหมดเลย เยอะมากอะ ตรงนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่มและที่สำคัญดื่มได้แบบไม่อั้นไม่ว่าจะเป็นเบียร์สดนะคะและนี่สาเกโชจูวิสกี้ไวน์แชมเปญ ดื่มไม่อั้นทุกอย่าง และทุกคนตรงนี้คือโซนซูชินะคะกินได้แบบไม่อั้นดูนี่มีหลากหลายมากโอ้โหโซนซูชิ ทุกคนดูป้ายนี้ข้าวอบหอยนางรมนี่เลยจ้ะสามารถหยิบและเอาไปเองได้เลย รสมากโซนนี้ทุกคนอันนี้คือลิ้นวัวย่างนะคะ น่ากินมากดูนี่ เธออันนี้เป็นลิ้นวัว กินได้แบบไม่อั้นเลยอ่ะโหทุกคนของกินแบบละลานตา ดูนี่อันนี้เป็นโซนของทอดนะคะจะไก่ทอดกุ้งทอดเฟรนช์ฟรายมีหมดเลยอ่ะทุกคนอันนี้จะเป็นโซนเทมปุระนะคะทอดแบบสดๆแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นโซนพวกเกี่ยวกับอาหารอิตาเลียนนะคะเกี่ยวกับพวกพาสต้ามีหลายรสมาก และตรงนี้ยังเป็นโซนอาหารทุกคนดูนี่อันนี้อารมณ์แบบอาหารจีนนะคะของผัดต่างๆเยอะมากอ่ะ คำปา
乾杯
ย ตอนนี้เป็นโซนอาหารค่ำนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยว่าห้องอาหารสวยมาก
สวยมาก
แนะนำว่ามาเร็วๆทุกคนเราจะสามารถเลือกได้ และนี่แบบ
เนี่ย
เลือกบรรยากาศดีๆนั่นเองนะคะ
ดีมาก
ในโซนอาหารอาหารเยอะอย่างที่พาดูไปเลย และที่สำคัญนอกจากจะกินได้แบบบุฟเฟ่ต์แล้ว ยังดื่มได้แบบบุฟเฟ่ต์ด้วย
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ที่รู้สึกว่าลายอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ห้องอาหารใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะมากรู้สึกว่าไม่อึดอัด และตอนนี้คืออาหารค่ำที่เรากำลัง diet แต่ดูสิ
ไดเอท
diet อยู่นี่คือซาชิมิแน่นมาก ไม่อ้วนนะคะ อร่อย อร่อยมาก มีหลากหลายและที่สำคัญ
เนี่ยลิงวัวด้วยสุดยอด
เธอมีลิ้นวัวกินได้แบบไม่อั้นอ่ะ
เนี่ยไม่ยันสุดยอดนะ
สุดยอดนะ เอาจริง
แต่ช่วงนี้ลิงวัวก็เป็นนะ
เราต้องเน้นของแพงก่อนนะคะ ใครที่สายกิน เป็นไง ห้องก็ใหญ่ ดื่มไม่อั้น กินก็เยอะขนาดนี้ แต่ยังไม่หมดจ้ะ ขอไปกินก่อน
โอ้โห
ไม่ใช่กินอะไรคะ
น่ากินมากอันนี้หอยนางรมทอด
หอยนางรมทอดเหรอ
ใช่หอยนางรมโคคนแถวนี้นะครับ ซันดิกซัน
นี่ขอดูใกล้ๆก่อนนะคะ
ใช่ซอสจำจำ
ทุกคนหอยนางรม
น่ากินมาก
ไปจ้า หนึ่งคำหนึ่งตัวไปเลยทีเดียว
ยังลง ก็ขอบปก
<laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก กินไม่อันด้วยกินกับข้าวก็ อร่อยแน่นอน โอ
โอ้ทุก้คนอันนี้ข้าวอบหอยนางรมนะคะ
น่ากินมาก
น่ากินมา
น่ากินมากโอ้
ก ข้าวอบนะคะหอมมากทุกคน
ลองลอง ผมว่า
คืออาหารเขาดีมากอ่ะ
หอยนางรมซ้ำ
อุ้ยหอยนางรมเป็นตัวๆเลยเนาะ
ทุกคนรออยู่ใช่ไหมครับแผนกของหวานมาแล้วจ้า อย่างแรกไอติมแต่ไม่ใช่ไอติมธรรมดานะครับฮาเกนดาส ทั้งหมดจอ
ไปเอาอะไรมา ว้ายไอติม
ไอติม
ทำไมเยอะจังอะกี่คนอะ
เพราะว่าที่นี่เป็นไอติมฮาเกนดาส
ไอติมอะไรนะ
ฮาเกนดาส
หาแค่นักที่แพงๆอะนะ
ใช่ต้องกิน
กินไม่อั้นด้วยเหรอ
ทุกรสชาติ
เฮ้ยทุกรสชาติเลยเหรอ
ใช่
ทุกคนดูนี่
แล้วก็อันนี้เป็นขนมซุนดาโมจิอันนี้เป็นซุนดาโมจินะครับ นุ่มมจินุ่มอร่อยสตรอเบอรี่ ฮาเกนดาส อืม อันนี้ก็อร่อย อร่อยทุกคนนะครับถ้ามาญี่ปุ่นนะครับแนะนำลองกินฮาเกนดัสนะครับ
โอ้ยอิ่มมาก
อิ่มจัง
ถ้าเป็นปกติก็อาจที่จะเข้าห้องนอนแล้วนะคะ แต่ว่าโรงแรมนี้เขายังมี service ไม่หยุด กินข้าวเสร็จแล้วตั้งแต่ประมาณ1 ทุ่มนะคะ ไปจนถึง5 ทุ่ม มีบาร์ที่3เปิดจ้า แล้วนี่เป็นอะไร เป็น list เครื่องดื่ม เก๊กฮวยบูดเมื่อกี้จากห้องอาหารที่ดื่มไม่อั้นนะคะ จริงๆไม่ใช่นะเป็น list ตั้งแต่บ่ายสองแล้วจริงๆ คำไป
乾杯
อยากจะเปลี่ยนชื่อโรงแรมเป็นชื่อโรงแรมกินอยู่ดีเนาะ คอนเซปต์ตรงเป๊ะเลย ข้างหลังเรานะคะจะเป็นบาร์ ซึ่งตั้งแต่1 ทุ่มถึง5 ทุ่มสามารถมาใช้บริการบาร์นี้ได้ และที่สำคัญอะ
เต้
เครื่องดื่มที่อยู่ในบาร์นะ ที่เป็นวิสกี้ที่เรียงรายทั้งหมดอะดื่มฟรีไม่อั้นเลยนะ
哎呦สุดยอด
โอ้โห แต่ว่าจริงๆในบาร์แล้วมีเพลงด้วยนะ เป็นแบบเป็นบาร์เลย แต่ที่นั่งเต็ม เราก็เลยแบบเดี๋ยวนั่งข้างนอกก่อนก็ได้
ใช่ ใช่ไม่ได้
ไม่เป็นไร
ในข้างนอก
แต่ว่างแล้วก็สามารถเข้าไปข้างในได้นั่นเองนะคะ
นี่
เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่า มาเร็วๆ ไปนั่งในบาร์ฟรีไม่เคยเจอเนาะ
นี่ดีมาก
เลิศเหมือนกันนะ แล้ววิสกี้แบบเยอะมาก
มีบ้าง
เดี๋ยวหลังจากนี้ดื่มเรียบร้อย ที่นี่มีออนเซ็นแล้วมีซาวน่า
นี่ โย
แต่ว่าถ่ายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปเป็นตัวแทนหมู่บ้านไปแช่ให้ และเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ตอนนี้3 ทุ่มครึ่งกิ๊กดูมาอยู่นะครับแต่มิชจะไปกินของฟรี มีฟรีอีกนะครับ นี่คาเรอุด้งเส้นอุด้งแล้วก็ซุปคาเรนะครับ หอมมาก เมื่อกี้กินข้าวแล้วกินของหวานแล้วอาบน้ำแล้วก็ มีอุด้ง อร่อยมาก เส้นนุ่มๆแล้วก็คาเรก็ครีมมี่ แต่วันนี้ยังไม่หมดเพราะว่ากิ๊ก จะไป ที่กิ๊กนะครับ กลับมาแล้ว
ทำไมเร็วอ่ะ กิ๊กไปกินมาแต่กิ๊กไม่อยากกิน กิ๊กดื่ม
กิ๊กยังไม่ใช่ไหม กิ๊กบอกว่าไม่กินอุดงแต่กิ๊กว่าไม่ยอมกินอุดงแต่กินเก็บไว้อย่างเดียว
เก๊กฮวยบูดอย่างเดียว โอเฮ
おはようございます
สวัสดีค่ะทุกคนวันที่2นะคะ
วันที่สองนะครับ
ความคุ้มค่าคืออาหารเช้า
ใช่
อันนี้โซนอะไรเนี่ย
อันนี้ข้าวต้มนะครับข้าวต้มญี่ปุ่น
โซนข้าวต้มญี่ปุ่นนะจ๊ะ
เนี่ยมีของกินหลายๆอย่าง
ทุกคนแล้วมีโซนนี้นะคะ ข้าวหน้าด้งดูดิโอ้สุดยอดเลย อันนี้มีปูนะคะ มีปลาแซลมอน มีกุ้งหวาน มีหอยเชลล์ตักได้เองเลยอะทุกคนโซนนี้น่ารักมาก อันนี้จะเป็นเหมือนกระทะร้อนนะคะ แล้วก็เนี่ย นี่จะเป็นไฟ อันนี้หยิบไปเอง และที่สำคัญนี่จ้า จะมีพวกปลาอะไรต่างๆเอาไปย่างเองได้เลย ทุกคนแล้วดูโซนเครื่องดื่ม
โอ้โห
อะไรเนี่ยมิจิ
มี sparkling wine ตั้งแต่เช้านะครับ
อันนี้ดื่มไม่อั้นตั้งแต่เช้าเลยเหรอ
ใช่ดูไม่อั้น
เมื่อคืนยังไม่ออกเลยนะ ตอนเช้าจะเอาใหม่แล้วเหรอ
ใช่
สุดยอด
いいよ、いただきます。うん。
อร่อยไหมคะ
อากาศดีนะแล้วก็ ปลาย่างก็สดๆร้อนๆนะครับ
อันนี้ปลาย่างนะคะทุกคน เลือกเองได้ว่าอยากกินอะไร
เนี่ย
อยากจะบอกว่าห้องอาหารนี้บรรยากาศดีมาก
ดีมากจริงๆ
เนาะดูดีมีต้นมงต้นไม้อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ที่เนี่ยสวยมาก จริงๆมีอาหารหลากหลาย แต่ว่าถ้าใครสายสุขภาพนี่จ้าเหมือนพวกเราเลยจ้า
ใช่
ข้าวต้มก็มีนะคะ หรือว่านี่เลย เห็นไหมมีสลัดเต้าหู้ไข่
ต้องดูเลยนะครับ
สุขภาพมากอะ
<laughs>
โอเคทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับโรงแรมที่คุ้มมา
โอเคทุกคน คุ้มมาก
กเรียกว่าคุ้มตั้งแต่เช็คอินไปจนถึงเช็คเอาท์นะคะ
เนี่ย
เรียกว่ามีทั้งกิจกรรมของกินอาหารเครื่องดื่ม
ดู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 
เยอะแยะมากมายนั่นเองนะคะ
เยอะมาก
ใครอยากที่จะมาพักผ่อนก็แนะนำเลย หรือว่าใครมีแผนที่จะมาเที่ยวตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรพี่จี
Miyagi
Miyagi นะคะเมือง
เมือง Sendai นะครับ
Sendai ก็สามารถที่จะมาพักที่นี่ได้
เนี่ยมาง่ายนะครับ
โรงแรมนี้มีชื่อว่า
TAOYA AKIU
ใช่โรงแรมนี้นั่นเองนะคะ ก็สามารถไปจับไปจองได้ รับรองว่าไม่ผิดหวังและที่สำคัญห้องใหญ่พักผ่อนสบายตอนนี้คือไม่อยากเช็คเอาท์เลย
เนี่ย สบายมาก
แต่ว่าเราจะต้องกลับแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย